เคยป่ะ
แน่ เล่นอีกแล้วเล่นทั้งวัน
โหทั้งวันอะไรแม่เพิ่งเปิดคอม
ยังจะเถียงอีกไปซักผ้าเลยไป
เคยป่ะ
เฮ้ย รองเท้าหาย หายอีกแล้ว เฮ้ยซวยจังวะ งั้นเอาคู่นี้แล้วกัน ไปละ
เคยป่ะ
ขวามือพี่ ข้างบนนะเห็นแล้ว
เฮ้ย
ซ้ายซ้าย
เฮ้ย
อุโมงค์พี่อุโมงค์ นี่อุโมงค์นี้
เฮ้ยอย่าจับ
เนี่ยพี่สี่ตัวไปเลยคนเดียวลุยเลยพี่ลุย
โอ้โห
ลุยดิ
เฮ้ย นั่นน่ะ
ก็พี่กากอะ
มายืนอะไรตรงนี้มันขวางเยี่ยดวงซวย
ไม่สวยเลยพี่กากเองผมก็อยู่เฉยๆเนี่ยไม่ทำอะไรเลย
เคยป่ะ
พี่พี่สเวนออกของไงพี่
อ๋อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวลัสเดี๋ยวลัส
เคยป่ะ
มันมีล่างสุดแค่นี้ใช่ไหมล่างล่างสุดของมันอ่ะ
อืม
ที่ไม่ปวดหัวเกิดมาริโอมันปวดหัว
หนักเลย
เฮ้ยได้ดาวว่ะได้ดาวว่ะ ดาวนี่คืออมตะนะเว้ยเฮ้ยวามา ไอ้
อะไร
มึงไม่เอาหมอนมานอนเหรอชิบหาย
เอาได้เหรอ
กูประชด
เคยป่ะ
นอน
น้องหมดเวลาแล้วครับ มานอนอะไรตรงนี้ลุกลุกลุกเร็ว ฮะต่ออะไรอีกเนี่ย อะไรวะต่อมานอน
ง่วง
เคยป่ะ
เดี๋ยวจะยิงให้ล่วงเลยรีพงรีพูอะไรเนี่ย เอ้าแล้วกูเป็นอะไรเนี่ยทำไมกดไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้า นี่กูโดนโปรปะเนี่ยมันโปรจริงเปล่าวะไอสัตว์เดี๋ยวทดสอบก่อน ถามแม่งเลยโปรเหรอ ไม่พ่อมึงนี่กูขยับไม่ได้เนี่ยญาติมึงเสียเตียมึงตายยายมึงจะเกิดไงไอสัตว์มึงรู้ไหมเนี่ยกูเสียเวลาเวลามานั่งเล่นที่ร้านเกมเนี่ยไอ้เหี้ยมาเจอโปรแบบนี้อีกฝีมึงไม่มีไอ้พวกกระจอกอย่ากูรู้นะมึงใครใช้โปรนะกูตบหัวทิ่มเลยแม่งไอ้เหี้ยเสียงไอ้นี่ก็เสียงดังอยู่นั่นแหละแม่งใครมึงใช้โปรกูยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่ไอ้ห่ากดหาอะไรไม่ได้เลยเอาเอาแล้วไอ้เหี้ยนี่เล่นเกมเดียวกูเนี่ย เอาเอา ตัวพี่เหรอ มึงมึงโปรเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้โป้ ไม่ไม่
เคยปะ
วางมาซ้าย
เฮ้ยกูไปขวาเอง
มาทางซ้าย
ไม่เอาแล้วพาตายตลอดมึงอ่ะ
มึงพูดไม่ฟังไอ้ยา
โอ้ยควายมึงเก่งจังไอ้เหี้ย
มึงด่ามึงเกรงใจหัวพี่เลยดิ
ก็กูด่ามึงไม่ได้ด่าพี่เขา
พี่โทษ
เล่นก็กาก
มึงยังไม่เอามือออกจากปากอีก
ลดลดความกากหน่อยนะ
ไอ้เหี้ย
เคยปะ
โดดพี่โดด
เฮ้ย
โดด
ครูดาวอยู่
โดดดิโดดโดด
คือคือนี่เครื่องกูของมึงเครื่องนี้ครับ
โอ้ยเปิดผิดเครื่อง
เคยปะ
ไอ้น้อง
ไอ้พี่เขาคุยด้วยนู่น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 
ขอสิบบาทเลย
ไม่มีพี่ผมจ่ายค่าเกมหมดแล้ว
เฮ้ยพี่กินโค้กหน่อยเว้ย
พี่น้ำผม
เฮ้ยก็ให้พี่เขากินหน่อยมึงห่วงเหรอ
เฮ้ยสิบบาทเอาค่าไถ่เฮ้ยเอาโค้กมา
ไม่มีตังค์
ผมเจอหมดป่ะ
หันหน้าคุยกับพี่เขาดิ
ไม่มีตังค์อ่ะพี่
ยังยังเล่นต่ออีก
เอ้าผม
เอาจริงนะ
ผมจ่ายครับผมก็ต้องได้เล่นดิ
ก็พี่ขออีกสิบบาทไง
ไม่มีนะพี่
มันไม่รู้ว่าเราโหดพี่มึงดูมึงดูนี่หัวหน้ากู
โชว์เลย
มึงมองสิมองนี่
โชว์โชว์โหด
เคยปะ
นี่ข้าวเสร็จแล้วลงกินข้าวแล้ว
ครับแม่
นี่นี่มันจะชั่วโมงแล้วนะยังไม่ลงมาอีกเหรอ
อ่าลงลงลงแล้วแม่ลงแล้ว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 
จะกินไหมเนี่ยข้าวเนี่ยจะเทให้หมากินแล้วนะ
ขอตามสุดท้ายแม่ตามสุดท้าย
เคยปะ
ไอ้สปอนมึงนี่ฉกการนักเตะในตลาดไปใช่ไหมเนี่ยฉกแล้วเตะกู
ผมไม่ได้เอาไป
ไม่ได้ไปเหี้ยอะไรไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป
เฮ้ยพี่ตบหัวผมไหมเนี่ย
สัตว์นักเตะมึงอยู่ในทีมเนี่ย
เดี๋ยวพี่เจอผมแน่เดี๋ยวก่อน
มึงมาเลยมึงทำไมมึงทำไมเมื่อไหร่ก็ได้มึงกับกูอ่ะไอ้กูเจออีกรอบนะเดี๋ยวมึงเจ็บหนัก
เฮ้ยยังไงวะเราอ่ะ
ทำไมมึงมีปัญหา
เออมีปัญหาไง
มึงจะเอา
มาดิ
มึงเอามาได้ตัวตัวได้เจอกูได้
ดิ
อ้าวไอสัตว์มีพวกก็ไม่บอก
ลาคนเลยบอล
เฮ้ยเอาละ
มึงกู้ด้วย
พวกมึงหยุดไอสัตว์กูไม่ปืน
ไอ้เหี้ยปืนปลอม
โอ้โห
เป็นไงบ้างกับเคยป่ะ อี พี ห้าในครั้งนี้กับเคยป่ะเวลาเล่นเกมครับถ้าเพื่อนๆเคยแบบไหนอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนคนอื่นได้ดูด้วยนะครับผมอย่าลืมกดถูกใจและกดเป็นแฟนให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับมาทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ